ขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่จะพาคุณผู้ชมเข้าสู่โลกแห่งวงการบันเทิง True Insider รายการเล่าข่าวบันเทิงในรูปแบบที่แตกต่าง ที่จะมาเอาใจคุณผู้ชมทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ เวลาดี สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสิบนาทีทาง True Insight
อืม อืมแค่นี้
อร่อยนะ
อืม อร่อย
<laughs> โอ้โห
สวัสดีค่ะ
ไว้
สวัสดีครับคุณผู้ชม
กำลังทานอยู่เลย
สวัสดีด้วยค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ True Insider Weekend นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรา ก็คือเพื่อนบ้านของเรานั่นเองนะฮะพิธีกรแล้วก็โปรดิวเซอร์สาวสวยจากรายการ Love to Run ครับวันนี้เราก็เลยจัดอาหารที่แบบว่าขึ้นชื่อ
มาทานด้วยกันซะหน่อยนะคะแถวบ้านของเราแถวอารีดังใช่ไหมคะ
ใช่ อารีดัง ชื่อร้านอารีดัง
อร่อย
อร่อยอร่อย
นะฮะ
ไหมคะพี่อ๋อม
อร่อย
ใช้ได้ใช่ไหมฮะ
พอจะไปออก Love to Rong บ้างได้ไหมคะ
ใช้ได้ค่ะ อุ้ยได้เลยค่ะ อร่อยมาก
น่า
เพราะว่าเลิฟทดลองเนี่ยคือตอนช่วงสุดท้ายจะพาไปทานอาหารอร่อยนอกบ้านอยู่
ชิม
อือหือ
แล้วใช
ครับผม อือ่หือ
ค่ะ
อืม
เอาละครับ รับประกันนะครับว่าช่วงหน้านะฮะเราจะกลับมาพบกับสูตรอาหารอร่อยๆ แล้วก็เรื่องราวของการทำรายการแง่มุมความรักดีๆนะครับจากพิธีกรสาวสวยคนนี้ช่วงหน้ากับ True Insider Weekend สักครู่เดียว ตอนนี้ขอชิมกันต่อก่อนเนาะ
ได้เลย ทานเลยนะ อร่อยนี่ แต่ก่อนไม่เคยมีไงพอเจอผู้ชายปั๊บใช่ไหมคะ
น่า
ผู้ชายบอกว่าอ๋อมอ๋อมเป็นผู้หญิงเนี่ยอ๋อมก็ควรที่จะมีเสน่ห์ไปจวกบ้างนะอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าทำไมอ่ะ
อ่าฮะ
เป็นผู้หญิงอ่ะมันก็ต้องทำบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อ
จน
แล้วตอนนี้
ตอนนี้เอาเป็นค่ะ
ดูใจคบหากันมากี่ปีแล้วครับ
Love is เหรอคะสำหรับพี่อ๋อมก็มันก็คือ
อื ม
Love is everything มั้ง
True Insider Weekend วันนี้ Insight กับนางร้ายนิสัยดีอ๋อมสกาวใจภูลสวัสดิ์ที่สะสมประสบการณ์งานวงการบันเทิงมากว่า ยี่สิบ ปี แล้วมาลุยงานเบื้องหลังกับรายการ Love to Wrong
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Love Strong นะคะ วันนี้อมอยู่ที่ฟู้ดแลนด์ค่ะ แล้วก็จะมาเลือกซื้อวัตถุดิบนะคะ ไปทำอาหารให้แขกรับเชิญคนพิเศษของออมทานนั่นเองค่ะ แต่วันนี้มาบ้านพี่อ๋อมเริ่มจากทำอาหารเลย
ได้ครับ
<laughs> วันนี้ทำข้าวผัดปลาเค็ม
อืม
ไม่รู้ว่าถูกปากหรือเปล่า
ถูกปากแน่นอนครับ
นี่แบบเริ่มผัดไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะมีกลิ่นนิดนึงนะคะปลาเค็ม
นะฮะ กลิ่นหอมใช่ไหม
กลิ่นหอมมาก ผัดปลาเค็มนี่สามบ้านแปดบ้านอ่ะ จะได้กลิ่น
อ่าใช่ครับ
พี่อ๋อมหยุดทานเนื้อไปสิบปีกลับมาใหม่
กลับมา <laughs> กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
กลับมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าชอบมาก นี่พี่อ๋อมทำไปด้วยเนอะ
ได้ฮะ
หิวไหมอ่ะ
นิดนึง
<laughs> แล้วตอนเด็กๆน้องหมากใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นอะไรอะคะ
ตอนเด็กๆขนาดไหนครับ
เด็กสักประมาณวัยรุ่นละกันอะ
อ๋อวัยรุ่น โห พูดตรงยังไม่ได้คิดอะไรเลยตอนวัยรุ่นครับ
จริงดิ
ไม่ไม่เห็นเลยว่าสุกไหมอ่ะ
อันนั้นหรอน่าจะยังค่ะเพราะว่ามันเป็นไก่ไก่จะสุกช้ากว่าหมู
Cesse. Bonne fanée, cheveux au vent, baisers volés, rêves.
นี่นะฮะก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะครับไหนๆวันนี้นะพิธีกรสาวสวยจากรายการ Love Strong
Love Tarong
เพื่อนบ้านของเรานะฮะมาเยือนทั้งทีเราก็ได้เตรียมสูตรพิเศษนะฮะของน้องแก้ว
จ้ะ ไม่หรอเนี่ย
เขาบอกเขาทานทุกวันเป็น green smoothie ของเขา
อ๋อเหรอเพื่อสุขภาพผิวพรรณอะไรเงี้ยเหรอคะ
ทุกวันค่ะ ถูกต้องค่ะพี่อ๋อมเราต้องดูแลสุขภาพของเราจากภายในค่ะพี่
เอ อ
พุทธ
green smoothie ผสมด้วยอะไรบ้างปกติพี่
<laughs>
ก็เนี่ยค่ะมีผักมีผลไม้แล้วแต่ว่าเราอยากจะ
แก้วทำที่บ้าน
อืม
สลับว่าเราชอบผลไม้อะไรก็ได้ บางทีจะใส่แอปเปิลก็ได้ หรือ
อืมอืม
อืม
สตรอเบอรี่บ้างก็ได้วันนี้นะคะ มีมะม่วง
อืม
มีสับปะรด มีกล้วย แล้วก็อันเนี้ยจะ antioxidant เยอะมากเขาเรียกว่าอะไรสารต้านอนุมูลอิสระ
ใช
ก็
่
อ๋อแก้วมังกร
คือ แก้วมังกรถูกต้อง
แก้วมังกร
อ
ค่ะ ใส่ผักลืงไปด้วยหนึ่งกำมือเพื่อที่ว่าเราก็จะได้ทาน
ม
ผักผลไม้ในปริมาณที่ร่างกายต้องการต่อวันภายในหนึ่งแก้ว
อุ้ยดีอ่ะ
เอามาเข้าเรื่องที่แขกรับเชิญของเราบ้างดีกว่า
ค่ะ
ได้ข่าวว่าตั้งแต่ทำรายการนี้นี่เลยกลายเป็นนักชิม
ใช่นักชิมแล้วก็ทำอาหารตลอดเลย
ครับ
อุ้ยหุ่นดูเป๊ะมากไม่เหมือน
ค่ะ
นั่นสิ
นักชิมเลยอะค่ะ
อุ้ยชอบเลยเป็นคนที่แบบว่าผอมอยู่แล้วแขนขาเล็กอยู่แล้วมันก็เลยดูไม่อ้วนค่ะแต่มันก็
อือหือ
โชว์โชว์โชว์หุ่น
จะ
เออโชว์หน่อยโชว์หน่อยได้ไหมคะ
เอ้ยยืนนิดนึงยืนนิดนึง
อุ้ยแบบว่ารีบยืนเลย
แหม
นี
อะค่ะ
่
นี่
นี
เมื่อกี้ก็เจอพี่อ๋
่
ค่ะ
อมข้างหลังก็บอกว่าโหพี่อ๋อมตัวเล็กสวยเหมือนเดิมเลย
ค่ะ
ครับ
ไม่เปลี่ยน
แขนขาเล็กแต่ว่าแบบไม่อ้วนเองแต่ชอบทานอะไรที่มันแบบอ้วนๆอย่างเช่นแบบสปาเกตตี้หรือว่าเป็นพวกแบบพิซซ่า
อือหือ
ได้เลย
ข้าวขาหมูก็ต้องเป็นแบบมันมันมันไก่ก็ต้องขอหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือ
โอ้โห
น่าอิจฉานะคืออาจ
ก็เป็นอย่างนี้
เออ
จะเป็นคนที่เมตาบออะไรเขาเรียกอะไรนะเมตาบอลิซึมดีเ
อือหือ
เอ่อเผาผลาญ
ผาผลาญเยอะ
เผาผลาญระบบเผาผลาญ
อันนี้เคยเคยเคยไปหาหมอแล้วหมอได้ฟันธงไหมฮะว่าเผาผลาญได้ดีกว่าปกติ
ฟันธงเลยเหรอคะ ให้หมอฟันธงเลยใช่ไหมคะ
คือถึงได้ทำรายการชิมแล้วไม่อ้วนเลยไงหุ่นดีมากเลยอ่ะ
ไม่อ้วนไม่อ้วนใช่แล้วก็ไม่ค่อยออกกำลังกายด้วย
เอ้า
เอ้า
อ่า
น่าอิจฉาอีกแล้ว
เฮ้ย นี่เรานี่ออกแบบคือออกแบบเป็นแบบ
ไม่มีเวลาไง
เป็นบ้าเป็นหลังเลย
ใช่
ใช่ไหมตลอดเวลาใช่ไหมคะ
ตลอดเวลาค่ะไม่ออกไม่ได้ค่ะไม่ออกเดี๋ยวอ้วน
เออทุกวัน มันติดไงติดแต่ว่าเนี้ยคือไม่ไม่ไม่ค่อยชอบออกกำลังรู้สึกว่าเคยไปออกแล้วปุ๊บมันผอมเลยอ่ะก็เลยแบบอุ๊ย
อือหือ
อ๋อแสดงว่าเผาผลาญได้ดีมากอยู่แล้ว
ไม่ได้ อ่ะอย่างเงี้ยเออ
แล้วโดยธรรมชาติพี่อ๋อมนี่เป็นนักชิมอยู่แล้วหรือเปล่าคะหรือว่าเริ่มต้นชอบมาจากการทำรายการ
ชิม คือตอนแรกเลยเริ่มแรกเลยเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยไม่ไม่ทำอาหารอะไรไม่เป็นเลยทำไม่เป็นเลยแต่เป็นคนชอบทาน
อือหือ
ครับ
ก็ร้านไหนที่แบบว่าอร่อยอะไรอย่างเงี้ยก็จะไปไปไปตลอดแต่ว่าทำไม่เป็นเลยนะ
อือหือ อือหือ
อ่าจน
แล้วตอนนี้
ตอนนี้เอาเป็นค่ะ
นี
อ่า
่ ทำอะไรเป็นพิเศษไหมคะเป็น
เอาได้หมดเลยค่ะ
ได้หมดทุกอย่าง
โอ้
ได้ได้หมดได้หมด
ชอบทำกับข้าวเวลาว่าง
ทำกับข้าวเวลาว่าง
แล้วก็ชิมทุกอย่าง
แล้ว
อย่างนี้เขา
ไม่กลัว
ก็ชิมทุก
เรียกว่า
อ้วน
อย่าง
มีเสน่ห์ปลายจวักนะคะ
แต่ก่อนไม่เคยมีไงพอเจอผู้ชายปั๊บใช่ไหมคะผู้ชายบอกว่าอ๋อมอ๋อมเป็นผู้หญิงเนี่ยอ๋อมก็ควรที่จะมีเสน่ห์ไปจวักบ้างนะอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าทำไมอ่ะ
น่า อ่าฮะ
เป็นผู้หญิงอะมันก็ต้องทำบ้างอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกดีไหมคะที่ตัวเองเริ่มทำอาหารเป็นอะไรเป็น
อ๋อ
รู้สึกด
แล้วแบบชวนี เพื่อนๆมาบ้างไหม
มาสนุกไปไหม
สนุกเนอะ <laughs> ไปแก้วก็ชอบทำกับข้าว
นี่
เออ
นอกจากเสน่ห์ปลายจวักแล้วยังมีเสน่ห์ที่เรือนร่างด้วยนี่ผมมีตัวอย่างนะ
อะไรอะ
ไหน
ฮะคุณผู้ชม
อะไร
ขอดูหน่อยชอบ
อะไร อะไร
เป็นยังไงล่ะ เซ็กซี่ไหม
ว้าย
เซ็กซี่
เซ็กซี่มาก
มากๆนะ
นี่แล้วรูปนี้นะมีคนบอกว่าทำไมสะดือสกาวเป็นอย่างเงี้ย
ทำไมอะคะ
ไม่สะดือมันเล็กไงคือเอียงข้างเอียงข้างไงคะมันก็เลยแบบ
อ๋อ
อ๋อมองไม่
ว่า
ไหน
มอง
ชัด
มีสองอันใช่ไหม
ไม่ชั ด
มีสองอันอีกอันหนึ่งแวว
นั่นน่ะไหนขอดูหน่อย นี
เออ
นี่่ ที่ชายหาด
เซ็กซี่ตัวเล็กจริงๆอะ
ใช่เป็นคนตัวบางอ่ะ
เออตัวเล็กตัวเล็กใช่ใช่
น่าอิจฉา
ไม่ต้องออกกำลังด้วยนะคะเนี่ย
ไม่ค่อยออกค่ะ
ใช่
พี่อ๋อมพูดถึงรายการ
อ่า
Love Strong นิดนึงแตกต่างจากรายการทำอาหารอื่นๆยังไงบ้างคะ
อืม
ตอนแรกที่คิดเนี่ย Love Strong คือเราเป็นคนชอบทานอยู่แล้วแล้วก็เอ้ยทำหลังๆเอ้ยเราก็เอ้ยทำโอเคนะใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยคิดว่าแบบเอ้ยถ้าเกิดเราจะมีรายการสักรายหนึ่งรายการเนี่ย
อือฮึ
เราชอบดูรายการอาหารของเมืองนอกไง
ครับ
อือฮึ
อยากทำรายการอาหารที่มันแบบไม่เหมือนคนอื่นอ่ะ
อือฮึ
ไม่ใช่ว่ามาทำอาใส่อันนี้ใส่อันนั้นแค่นั้นไม่เอาเออจบ
จบ น่าเบื่อนิดนึง
เออมันก็จะแบบอ๋อ pattern เดิมก็เลยคิดว่าแบบถ้าเกิดว่าทำรายการอาหารสักรายการหนึ่งควรจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องความรักดีไหมอะไรอย่าง
อืม
อือฮึ
เงี้ยก็เลยเป็นที่มาของ Love Strong อะค่ะ Love Strong ก็คือเหมือนกับว่า ร้านอาหารที่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องความรักเวลาทานไปมันก็จะได้แบบ enjoy อะเนาะ
อ
อือฮึ
น้ำเรียกน้ำย่อยอารมณ์ประมาณเนี้ย
ื ม
ค่ะ
แล้วเคยแบบว่ามีแบบ puppy love สมัยแบบเรียนๆตอนเด็กๆป่าวคะ
สมัยเรียน
มีมาโทรหานู่นนี่นั่นแบบว่าเป็นพิเศษนิดนึง
อ่า โทรหา ส่วนมากจะที่โรงเรียนมากกว่าค่ะโทรหาหนูแบบยังไม่มีโทรศัพท์มันแบบตอนอายุสิบขวบอะไรอย่างเงี้ย
อืม อื
หนูจำได้แบบมีผู้ชายคนหนึ่งเขาเหมือนมาชอบหนูแบบเพื่อนมาบอกว่าเอ้ยคนนี้ชอบนะอะไรเงี้ย
ม อืมอืม
แล้วเขาก็จะแบบวิ่งไล่หนูแบบตาม
วิ่งไล่
ก็ตอนตอนเด็กๆจะแบบแกล้งกันตอนชอบกันอะไรเงี้ยเขาก็มาแกล้งหืนูหนูก็ไม่รู้เออ
อ ม
<laughs> อันนั้นอาจจะเป็น puppy love เพราะหนูก็แบบหนูรู้ว่าเขาชอบ
เด็ก อ่าแต่ก็แบบเออรู้สึกดีเฉยๆแต่ว่าไม่ได้อะไรมากมายใช่ไหมอืม
หนูก็แบบ อืม ค่ะใช่ค่ะ
feedback รายการที่ผ่านมาโอเคไหม
ก็อยู่มาประมาณเป็นสิบแล้วค่ะ
ใช่ไหมแล้วคนดู
เออนานมากรายการนี้อยู่มานานมาก
ใช่ขอบคุณทรูค่ะ
แสดงว่าคนดูนี่เขาก็ติดรายการนี้สิ
ใช่ใช่ก็ไปไหนมาไหนคนก็พูดถึงนะคะ
อืม
ครับ
แล้วก็บอกว่าอุ้ยเทปที่แล้วเนี่ยทำอันนี้เดี๋ยวกำเนี่ยไปทำที่บ้านนะก็แบบอร่อยนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเอ้ยเราเราดีใจตรงนี้ไง
อ๋อดีเนาะ
อืม
คือดูแล้วแล้วกลับไปทำเองด้วยแล้วเราก็รู้สึกดีอ่ะ
ครับ
อือหือ
เออคนพูดถึงเยอะเหมือนกันค่ะ
โอเคตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะที่เราจำเป็นต้องชิมสูตรของแก้วแล้ว
จำเป็น
ทำไมอย่างนั้นล่ะ
ทำไมเป็นคนอย่างนี้อะพี่พุธ
คือน้องนี่คือ
อ่ะ
คุณยังไง
ทานทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ทานทุกวันค่ะแต่ว่าต้องทานช่วงสายๆนะคะเพราะว่าตื่นเช้ามันต้องทานแบบไข่เคยให้มันเป็นโปรตีนก่อนร่างกายต้องการโปรตีนตอนเช้า
อ๋อ
อันนี้ก็เป็น snack ระหว่างวันเราปั่น
กินดีอ่ะ
เออกินดีอยู่ดีอ่ะ
กินดีเอ้ยแต่บางทีหลุดก็หลุดเลยนะโอเค
ใส่แก้วมังกรไปก่อนเหรอคะ
ใส่แก้วมังกรไปก่อนอันนี้มันเล็กขนาดนี้แล้วแบบแก้วคงต้องแบบกะดูอีกทีหนึ่งว่าแบบ
สัดส่วนเป็นไงอ่ะ
จะใส่อะไรได้เยอะน้อยแค่ไหนเนี่ย
ว่าประมาณไหน อืม
อืม
ใส่มะม่วงเยอะๆหน่อยละกันเดี๋ยวพี่พุทธจะหาว่าไม่อร่อยกินยาก
มะม่วงสุก
สับปะรดนะพี่
<laughs>
อ่าอ่าอ่า
พุทธ
พี่ปูชอบ
สับปะรด
เรา
สับปะรด
อ่าชอบ
ชอบ
เออ
สับปะรด
อันนี้เขาเรียกพันธุ์อะไรนะสับปะรด
แล้วก็ใส่กล้วยไปหน่อยนะคะ
พันธุ์ศรีราชาปกติ
ใช่ป่ะฮะอ๋อ
พันศรีราชาปกติอ่ะ
อืม
อ่ะเสร็จแล้ว
สัดส่วนน่าจะโอเคนะใส่น้ำแข็งไปนิดนึงผักก็ใส่ด้วยค่ะ
แล้วผักล่ะตัวเอง
นี่เหรอ
ผักต้องใส่ด้วยนะ
ใส่น้ำแข็งพอให้มันเย็นๆนิดนึง
เธอ เรียวฟู้ดผักต้องใส่นะ
อ่ะ
อ่าเฮ้ยน่าเกลียด น่าเกลียด
<laughs> ไม่พอเหรอ
ผักเนี่ยคือแบบจริงๆแล้วมันจะใช้ผักใบเขียวอะไรก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นแบบอันนี้คือเราเอามาคือลูกคะน้าลูกคะน้าเนี่ยจะกินง่ายหน่อยเพราะว่าไม่ขม
อ่าฮะ ไม่อ่าโอเค
หรือว่าจะเป็นผักขมก็ได้ผักขมใบเด็กเงี้ยผักขมฝรั่งอย่างเงี้ยเขาก็จะ
อ๋อ
อืม
อ๋อ
แบบกินง่ายหน่อยอะไรเงี้ยค่ะกวางตุ้งใส่ก็อร่อยนะไม่มีรสชาติ
พุทธสังเกตแล้วแก้วทำไมไม่ใส่ก้าน
อ๋อ ก้าน
เพราะว่ามันไฟเบอร์มันเยอะแล้วบางทีคนที่เพิ่งเริ่มกินเนี่ย
อืม
จะทานยากของแก้วเนี่ยจะใส่ก้านไปด้วย
อ่าอ่า
ใส่ไป
พี่พุทธ
อ๋อ
เลย
เพิ่งเริ่มกินไม่ได้เดี๋ยว
โอ
first impression ไม่ดี
้
<laughs>
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวไม่ยอมกิน
เพราะมันจะเหม็นเขียวก็คือตรงก้านเนี่ยเหรอเหรอ
อุ๊ยใส่อีกแล้วอ่ะ
ไม่ค่ะมันแค่แบบ
<laughs> ทำไมใส่เยอะจังอ่ะ
มันแค่เป็นเส้นๆก็คือแบบจริงๆแล้วส่วนของผักเนี่ยมันก็ควรจะต้องมีแบบหน่อยให้มันเราได้กินผัก
อืม
อืม
แบบเท่าๆกัน
เฮ้ยหยิบไม่หยุดเลยอ่ะ
อืม
พอแล้วพอแล้วโอเคพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวจะ
เออ
เออ
บ่นเดี๋ยวจะบ่น และทีเนี้ยคะน้าเนี่ยนะคะร่างกายเราจะแบบ เขาเรียกว่าดูดซับวิตามินจากมันได้ไม่ดีถ้ามันดิบเพราะฉะนั้นเราต้องใส่นี่น้ำมะนาวบีบเข้าไปด้วย
อืม อืม
อ๋อ
มันเพราะมันมีวิตามินรวมกับวิตามินซีมันจะแบบทำให้ร่างกายดูดซับวิตามินจากคะน้าได้ดีขึ้น
เออ
เสร็จแล้วนี่เลยที่อร่อยที่สุดก็คือน้ำ
น้ำ
น้ำมะพร้
มะพร้าว
มะพร้าว
าว
ใช้ใช้แทนน้ำเปล่า
อื
โอเค
ม ดูดีดูดี
เออเออเออนะใส่น้ำแข็งไปแล้ว
อุ้ยได้กลิ่นน่ะ
ใส่อีกนิดนึงไหม
ใส่อีกนิดนึง
น้ำแข็ง พี่พุทธจะได้กินง่ายๆนี่ทำไมนี่มัน
ถ้ามันไม่เย็นคงไม่อร่อยป่ะ
มันแน่นเลย
จุเหมือนกันอันเนี้ยที่ปั่นอันเนี้ยมันจะปั่นไหมเนี่ยปั่นแน่นขนาดนี้ได้ใช่ไหม โอเคปิดแล้วนะคะ
เล็กกระจึกนึงอ่ะดูดิ คือไม่ใส่น้ำตาลอะไรใดๆทั้งสิ้น
ไม่ใส่น้ำตาลค่ะไม่หวานอยู่แล้ว
อืม
มะม่วงแนะนำอย่าใส่เยอะนะคะมะม่วงมันจะแบบว่าน้ำตาลเยอะ
กลิ่นมะนาวพุ่งออกมาเลย
ผักกับผลไม้นี่แหละกินด้วยกันกินง่ายสุดละ
จริงเหรอ
อืมอ่ะ
เสร็จแล้ว
อันนี้ยังไงคะเนี่ยไม่เคย
หมุนหมุนหมุน
หมุน
โอ
นั่น
อืม
เค
เป็นไง
เออดูดีนะ
มันก็เขียวเหมือนกันนะ
นั่น
ลองชิมดูก่อนอะแก้วก็ยังไม่ได้ชิมนี่แก้วก็ทำแบบส่วนผสมแบบ
ทำไมพิธีกรหญิงของเราไม่มีความมั่นใจปรากฏบ่
เขาเรียกว่า ไม่ใช
นดวงหน้าเลย
มันไม่ใช่มันไม่ใช่เครื่องปั่นที่ใช้ปกติเราก็ใส่แบบตามที่เรากะกะเอาไงพี่พุทธเข้าใจปะแต่ละวันมันก็กะเป็นการกะ
อืม
โอ้ยสีสวยไหมคะ
อ่าของของพี่พูดเยอะหน่อยค่ะ
สวยขอบคุณครับ
อ่า ลอง
อืม
ค่ะ
ผมชิมเลยนะฮะ
cheers
เชียร์ <laughs>
<laughs> cheers ค่ะ
อุ้ยอร่อยอ่ะ
อืมโอเค
กินได้เหอะ
อร่อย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 อืม
มันกินง่ายเหรอพี่พุธกินทุกวันแล้วมันจะดีกินแทนกาแฟได้เลยรู้
ใช่ มันมัน
ไม่หวานเลยอ่ะ
ป่ะ
มันมีความหวานของน้ำมะพร้าวความหอมของมะนาว
มันมีความหวานของผลไม้อ่ะอืม อืม
แล้วก็ความ เหม็นเขียวของคะน้าที่คล้ายๆกับเวลาเตะบอลแล้วหกล้มลงไปกินหญ้าครับ
เป็นไง <laughs> น่าเกลียด พูดจาน่าเกลียด
มันจะนิดนึงจริงๆ
อร่อยอร่อย
แต่มันกินได้
แต่มันแต่มันลงตัวนะแต่มันมันอยู่
เออเออ
อืม
ได้อยู่
มันสดชื่นนะ
อืม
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 <laughs> ก็ยังกินกันอยู่
อืม
อร่อยจริงชอบ
แต่มันก็น่าจะดีจากสุขภาพนะ
<laughs>
อืม
โอเคไหมเอาให้หมดเลยป่ะอู้หมดแล้วอะ
โอเคอร่อย
เออนี่กินนี่ไม่เป็นไรเอาเลยค่ะ
ชอบชอบเอาอีกนะ เฮ้ยอร่อยอ่ะหรือว่าหิวน้ำเนี่ย
เอาโอเคชิมกันไปก่อนนะครับแล้วนี่นอกจากเรื่องอาหารที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะฮะช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยถึงเรื่องแง่มุมความรักนะครับที่
อุ้ยอะไรอ่ะมีด้วยเหรอ
นิดนึงนี่
นี่เมื่อกี้เห็นพูดถึงคนรู้ใจมาแยบแยบมาละ
ไหนๆคนสวยมาขนาด
อาโถ
อ่
นี้นะฮะ
เอ้ย
า
หลอกล่อ
ช่วงหน้าสักครู่เดียวจ้า
กลับมาพูดคุยกับพี่อ๋อมกันต่อนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงสุดท้ายแล้วของ True Insider
ครับ
อืม
ถามพี่อ๋อมนิดนึงได้ค่ะว่าปีนี้เป็นปีทองของสกาวใจ
นั่นนั่นนายขยายความนิดนึง
<laughs> เออ
คือตอนเนี้ยอะไรรู้ไหมอิ่มมากเลยเนี่ย
ยังไงยังไง
อิ่มเนอะกินไปแค่แก้วหนึ่งสองแก้ว
อ๋อเพราะว่า
สองแก้ว
ใยมันเยอะใช่ไหม
อร่อยมากปีทองใช่ค่ะโอ้โหยอมรับ
อืม
<laughs>
ไม่ค่ะก็กลับมาเล่นละคร
ครับ
รับมารับเล่นละครเยอะขึ้น
ครับ
นะคะแล้วก็ทำรายการตัวเองด้วยตอนนี้ก็มีสามรายการมี Love Salon นะคะแล้วก็มีเอ่อขมิบฮาทางช่อง
ขมิบฮา
ขมิบพาชื่อ
ช่องเฮฮาช่องเฮฮา
ขมิบพานี่คืออะไรกันเนี่ย
ก็
คืออะไรทำไมชื่อ
เฮ้ย
เป็นรายการ
พี่พล
มันยังไงอะ
ตลกเป็นรายการตลก
เป็นรายการ
คือมันต้องกั้นขำไว้หรือไง
โอเค ใช่มันเหมือนแบบว่ามันจะขำแล้วก็ต้องขมิบไว้อะอะไรอย่างเงี้ยก็มีรายการกีฬาค่ะรายการ
เออเออเออ ครับ
ค่ะ
อืมรายการสปอร์ตแซ่บ
ทำไมถึงทำ รายการกีฬา
ใช่ค่ะ
ตัวเองสนใจกีฬา
จากรายการอาหารมาเป็นรายการ
เออมัน
ใช
กีฬาได้ไงคะ
เกี่ยวกันยังไง
่ก็คือ
ชอบอยู่แล้วหรือเปล่า
ก็ชอบนะกีฬาชอบแต่ว่าเราแค่ไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายเฉยแต่หมายความว่าเราก็ชอบศึกษากีฬาแต่ละประเภทอะไรเงี้ยเพราะว่ากีฬานี่มันมีเยอะมากเลยอะ
ชอบดู อืม ครับ
อือหือ
บางประเภทนี่เรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันมีตรงนี้ด้วยเออมันเล่นยังไงกติกาคืออะไรอะไร
เล่นกันยังไง
อือหือ
อย่างเงี้ยค่ะ
อื
เออก็ชอบตรงนี้แล้วก็เลยทำเป็นที่มาของรายการกีฬา
ม ครับ
แล้วละครล่ะคะ
นะคะสปอร์ต
ยังเล่นร้ายแบบสุดๆอยู่หรือเปล่า
อ่ะ
เล่นร้ายค่ะก็ตอนนี้มีละคร เอ่อหลายเรื่องเลยค่ะก็มีเปิดกล้องเพิ่มมาอีกสองเรื่องนะคะที่ถ่าย
ครับ
อือหือ
ทำอยู่ก็รวมเป็นสามเรื่อง
อ
อือหือ
นะคะแล้วระหว่าง
ืม
คิวแบ่งเวลายังไงคะเนี่ย
แล้วก็เพิ่งปิดไปอะไรอย่างงี้ก็มีเอ
อ่าฮะ
อคิวเหรอคะก็แชร์ๆกันนะ
อืม
<laughs> แชร์กัน
เออแบ่งแบ่งกั
<laughs>
ค่ะ
น
ก็แบ่งกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออค่ะ
โอ้งานชุกขนาดนี้เนี่ยแล้วแล้วเป็นไงมันมีผลกระทบกับชีวิตจริงไหมเวลาเราเล่นร้ายมากๆอะไรเงี้ยฮะ
มีคน
ยายนี่ต้องร้ายในชีวิตจริงแน่ๆอะไรแบบนี้
เออคนเขาก็คิดว่าเราร้ายใช่เวลาแบบ จิกตานิดนึงอ่ะก็เห็นไหม กะและมันร้าย
<laughs>
แค่แบบว่านั่งเฉยๆอย่างเงี้ยนั่งเฉยๆแล้วแบบมองมองห่างนิดเดียวอ่ะเออบางทีก็ไม่ได้จะยิ้มตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่แล้วอ่ะบทบาทร้ายที่ผมจะส่วนใหญ่ผู้จัดจะให้รับเนี่ย
บางทีคนเราก็หน้าเฉยบ้างอะไรบ้าง อือหือ
ก็จะเป็นร้ายแบบว่าจริงๆอ่ะ
อือฮึ
ร้ายแบบลึกๆจะไม่แจดแจนส่วน
อือหือ
อ๋อ
ใหญ่จะไม่จะไม่มีแบบว่าอ้ายอะไรเงี้ยไม่มีไม่มีไม่มีมากรี๊ดไม่มีอะไรพร่ำเพรื่อจะเป็นร้ายแบบจริงๆอ่ะ
อือหือ อือหือ
เป็นแบบ puppeteer แบบ
เออแบบว่าแบบลึกๆอ่ะร้ายลึกส่วนใหญ่จะร้ายแบบนั้นแนวนั้น
อื ม
แนวนั้นนะคะเป็นเหมือนโรคจิตเออบงการแล้วก็แบบว่าแอบแบบจิกหน้า
คอยบงการอยู่เบื้องหลังนี่เอง
เป็นคนดีแต่ว่าลับหลังร้ายอะไรอย่างเงี้ยคือจะเป็นจริงๆ
อืม
อ๋อ
เลยแล้วเทคนิคของเราเนี่ยเราก็คือเล่นเป็นธรรมชาตินั่นแหละ
นี่เป็นธรรมชาตินั่นแหละ
<laughs> ยอมรับกันที่นี่แล้วนะคุณผู้ชมว่า
ก็เป็นธรรมชาตินั่นแหละ
เออ
ที่คุณผู้ชมเข้าใจนะถูกแล้ว
<laughs> ไม่คือว่าจริงๆแล้วอ่ะทุกบทบาทอะนะคะก็ควรที่จะเล่นแบบเป็นธรรมชาติ
ครับ
อือหือ
อืม
อืมไม่ว่าจะเป็นบทคนดีบทตัวละครต่างๆนานาคือการแสดงมันคือความเป็นธรรมชาติแสดงออก
ครับ
อือหือ
มาให้มันไม่แข็งให้มันดูเป็นแบบเป็นเรียวเป็นธรรมชาติอ่ะแค่นั้นเองอะค่ะแล้วก็ทำตามผู้กำกับบอกแค่นี้ค่ะ
อื ม ครับ ถามย้อนนิดนึงเห็นโลดแล่นในวงการบันเทิงมานานเหมือนกันนะฮะถ้าเกิดนับย้อนไปตั้งแต่วันแรก
พี่หยอมบอกอย่าพูด
ที่เข้าวงการ
ค่ะ
อย่างนี้สิ
บันเทิงนะจนถึงวันนี้เนี่ยกี่ปีแล้วนะฮะ
ค่ะ โอ้ย
พูดได้ไหมแหมเขาเข้าวงการตั้งแต่เด็กไง
ก็เหมือนกันไหมอะ
<laughs> เอาหน่อยดิก็เล่าให้ฟังหน่อย
ก็เหมือนกันไหมอ่ะ
ก็ก็นานแล้วค่ะยี่สิบได้แล้วค่ะ
<laughs> โอ้
ยี่สิบกว่า
โอ้ก็ยืน
คือเข้าตั้งแต่เด็กจริงๆเข้าตั้งแต่แบบเด็กๆเลยอ่ะ
ครับ
อืม
อืม เด็กๆเลยอ่ะ
<laughs> ตอนนี้ก็ยังสาวอยู่
เด็กๆเลย
<laughs> ก็
ตอนนี้
อ่ะ
ยังสาวอยู่แหละเด็กเลยตอนนั้น
ยังเด็ก
ค่ะตอนนั้นเด็กใช่เข้ามานานแล้วตอนแรกๆไม่ได้เล่นร้ายนะ
เข้ามานะฮะ แล้ว อ่าฮะ
เล่นเป็นนางเอกนะ
ใช่ใช่ใช่เราจำได้
เล่นเป็นนางเอกมาตลอดแล้วก็มาพลิกร้าย
เรื่อง เรื่องอะไรนะฮะที่สร้างชื่อให้กับอ๋อมสกาวใจ
ที่ ก็น่าจะเป็นเรื่องบ้านใส่ทองนั่นแหละค่ะ
อือหือ
บ้านใส่ทองเพราะว่ามาพลิก
อืม
character เป็นร้าย
อ๋
อื
อ่าเรื่อง
ม
อ
นั้นน่ะก็สร้างชื่อ
แล้วชอบเล่นแบบไหนมากกว่ากันคะร้ายหรือว่าเป็นนางเอกชอบแบบ
ชอบ จริงๆเหรอ
เออ
ชอบเป็นแบบเป็นรันทดชอบชอบดราม่า อ่
อ๋อ
ชอบโดนชอบชอบถูกกระทำ
า ใช่ชอบแบบว่าอึดอัดอะ
อืม
อ
ชอบความอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยเพืราะว่าชีวิตจริงไม่อึดอัด
ม
<laughs> กลับกันไง
<laughs> เออ
เออเพราะว่าเวลาชีวิตจริงเราก็ปกติสนุกสนานเฮฮา
อืม
ครับ
แต่เวลาเราทำงานเราก็อยากจะทำงานที่มันยากลำบากอะมันคือความท้าทายอะ
เออ เออเข้าใจ
อืมอืม
เอออะไรอย่างเงี้
เข้าใจ
อืม
ยชอบอะไรที่มันแบบว่าต้องร้องไห้ร้ายแล้วก็หันมาแบบร้องไห้แล้วก็ต้องจะฆ่าเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออเพราะ
โอ้
เออคือหลายๆอย่าง
ชีวิตจริงมันไม่ได้ทำมันเนาะ
ชีวิตจริงมันไม่ได้ทำเราก็เลยอยากทำอะไรที่มันแบบยากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม ถามเรื่องหัวใจพี่อ๋อมบ้างดีกว่าเมื่อกี้แอบแง้มคนรู้ใจ
อะไรอ่ะ
เออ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 
ช่วยกันทำงาน
ยังไง
พูดถึงนิดนึงได้ไหมคะ
อืมได้ชื่อคุณเอค่ะ
เออ
ดูใจคบหากันมากี่ปีแล้วครับ
สิบสองค่ะ
โอ้โห
เห็นไหม มันยาวนาน
เออมันก็เหมือนแต่งคือเหมือนกับว่าหลายคนก็คิดว่าแต่งแล้วแล้วเวลาเดินไปไหนมาไหนคนก็บอกเป็นไงลูกสบายดีไหมลูก
อือหือ ลูก <laughs> คือหนูหรือเปล่าคะ
ลูกคือว่า หนูใช่ไหมคะไม่ใช่ลูกอ่ะ ยังไม่มีเลยค่ะ <laughs> ยังไม่ขอแต่งก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ย คือเขาคิดว่าแบบคบกันนานจนแต่งไปแล้ว
อ๋อ
อืม
บอกยังยังไม่ได้แต่งงานเลย
ครับ
อืมสิบสองปีค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็ยังคบหากันดีรู้ใจกันที่สุดแล้ว
รู้ใจกัน เหมือนกับว่ายิ่งคบกันนานขึ้นนานขึ้น มันก็จะยิ่งมีความสนุกสนานเฮฮามากขึ้นในชีวิตอ่ะ
อ๋อดีเนาะ
เออมันจะไม่มีลดลงอ่ะ
เพราะว่าบางคนคบกันไปนานๆแล้วมันจะเบื่อไงนี่คือไม่เบื่อ
เบื่อใช่ไหม ไม่เบื่อ
นี่อย่าเอาประสบการณ์ตัวเองมาเล่าสิ มันเป็นเรื่องของเขานี่เราคุยกับแขกอยู่
<laughs>
เอ
ไม่เบื่อไม่เบื่อเลยมันมันมีความสนุกสนานตลอดเวลา
อ
ก็มันก็มีเรื่องทุกข์เรื่องสุขปะปะปนปนเป แต่ว่าความสุขมันมากกว่า
อือหือ
มีเทคนิคการดูแลหล่อเลี้ยงความรู้สึกของทั้งสองคนยังไงครับ
อืม
ถึงได้ยืนระยะคบกันได้นานขนาดนี้แล้วมันยังมากขึ้นด้วยใช่ไหม
มากขึ้นค่ะมาก
อืม
ฮะทำยังไงอ่ะ
ขึ้น ก็หมั่นคอยแบบว่าเติมเต็มซึ่งกันและกันเพื่อบางทีแบบว่าบางคนเนี่ยเหมือนเราคบกันไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย เราอาจจะมีความแบบเบื่ออย่างที่บอก เราเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะมันเกือบจะไปถึงจุดนั้นแล้วเราก็ควรที่จะมาเปลี่ยนปรับ ลองดูซิว่า เอ้ยเรามีความบกพร่องอะไรหรืออะไรใหม่ๆ
ทำอะไรใหม่ๆบ้างอืม
ลอง
เช่นเช่น
อย่างเช่น มันก็มีช่วงที่มันแบบว่า ทะเลาะนะมีนะทะเลาะกันเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยก็มีแต่ว่า
ครับ
เราก็ต้องมาหันหันมาคุยกันมากมากขึ้นน่ะ คุยกันว่า เอ้ยทำไมเพราะอะไรทำไมถึงต้องทะเลาะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขาอ่ะจะเป็นคนที่ชอบความแบบโรแมนติกนิดนึง
อืม
เขาก็จะมีแบบมามาแบบ
อือหือ
ทำอาหารให้ทานบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ต้องมีกิจกรรมบ้างอ่ะ
ต้องมีกิจกรรมร่วม
อ
เออ
ื
กัน
ม
ก็มีกิจกรรมร่วมกันหมั่นคอยเติมความหวานให้กันอะไรอย่างเงี้ย อย่างของของของคู่พี่อ๋อมเนี่ยคือจะเป็นหมั่นเติมความหวานโดยการทำอาหาร
อืม ครับ
อืม
เวลางอนกันหรือโกรธกันทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยคือคุณเอ
แหม พี่อ๋อมนี่โชคดีนะกินไม่อ้วน
<laughs> เออกินไม่ <laughs> เออ
<laughs> ทำกิจกรรมร่วมกันทำอาหารกินแล้วอ้วนนี่จบเลย
ทำอาหารใช่เขาก็จะแบบว่ารู้ว่าพี่อ๋อมชอบทานอารมณ์ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย ชอบทานของอ้วนๆเขาก็จะแบบอ่าเข้าครัวไปปั๊บทำมาเรางอนอยู่ เราก็แบบหิวนะ แต่ไม่อยากแบบ
เดี๋ยวเสียฟอร์มอ่ะ
เออเดี๋ยวเสียฟอร์มเราก็แบบ อืม ก็แล้วชิมไปเออหมดเว้ย
อืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นกลายเป็นคุยกันไปก็ก็ขำกันไปอะไรอย่างเงี้ย
กลายเป็นคุยกันได้ดีกันใหม่
ชอบชอบทานอะไรที่เขาทำให้เป็นพิเศษฮะ
ค่ะ ก็อุ้ยหลายอย่างนะเขาก็ทำสปาเกตตี้อร่อยเหมือนกันทำแกงเขียวหวานอะไรอย่างเงี้ย หลายอย่างค่ะทำเป็นเมนูที่เขาคิดขึ้นมาแบบแฮมเบอร์เกอร์อะไรของเขาอะ
อืม
อือ
เยอะแยะ
ค่ะ
หือ
หลายอย่างเป็นแกงเผ็ดเป็ดย่างหรือว่าเป็นพวก
มัน advance ขนาดนั้นเลยเหรอ
มันโอ้โหเขาแบบว่าขึ้นเหลาอะ
โอ้โหแล้วอย่างนี้ออกไปทานข้างนอกกันบ้างไหมคะเนี่ย
ก็มีค่ะก็คือร้านไหนที่เขาว่าดังว่าอร่อยว่าแบบเจ๋งมากทุกคนต้องไปทานเราก็ไป
อือหือ
โอ้โห
แล้วทานไปปุ๊บแอะใส่อันนี้แน่ๆอะไรเงี้ยจะ
อืม
อ๋อ
อ๋อก็
เดี๋ยวนี้จะเป็นอย่างเงี้ย
คอยแกะสูตร
ต้องคอยแบบว่า
เออจะเป็นอย่างงี้
ดู
อ่าแล้วไปลองทำกันเองที่บ้านอะไรอย่างงี้เอ
ลองไหมอะไรเงี้ย
อื
อ
<laughs> จะเป็นอย่างงี้
ม
เออ
ถามแทน
ซาลาเปาไส้ไหลเหรอซาลาเปาไส้ไหลเหรออ๋อมีอันนี้นี่อะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย
โอ้ย ทำซาลาเปาไส้ไหลได้เหรอ
อ๋อยังกำลังกำลังดู
นี่
กำลังคิดจะทำ
ยังยังไม่ ไม่ทำ
ตาวาวขึ้นมาทันทีเลยนะ
ทำเล่นๆ
กำลังคิดจะทำจริงๆ
เออ
เออ
ซาลาเปาไส้ไหลก็คือไส้มันเยอะเท่านั้นแหละ
ไม่ใช
อ่า
ไม่ใช่เหรอ่
เขาใส่ไข่เค็มไปด้วยมันจะเค็มเค็มหวานหวานแล้วมันจะไหลอูสออกมาอย่างงี้
เขาใส่ไข่เค็มใช่ อะไรโอ
อืม้
นี่แสดงว่าไม่เคยกิน
ไม่เคยดิ
<laughs>
ไม่เคยไม่เคยนะฮะนี่ถามแทนคุณผู้ชมทางบ้านที่เป็นผู้ชายบ้างก็แล้วกันถามทั้งสองคนเลย
อือหือ
ผู้ชายทำกับข้าวเป็นมันมีเสน่ห์ขนาดนั้นเลยเหรอ
มี
ก็ดีนะ
เหรอ
ก็เป็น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 ข้อดีนะถือว่าเป็นข้อดีเออ
มี มาถึง Amazing เนอะมันแบบว่าเฮ้ยโหทำข้าวได้เหรอ
แล้วถ้าทำด้วยกันได้นี่ยิ่งแบบ
Tag team เนาะ
ทำเป็นไหมเนี่ย
เป็น
<laughs>
ไม่
เป็นเป็น
ถามกลับ
<laughs> แต่ว่าไม่ใช่ว่าคนที่ไม่
ทำ
แต่ว่าไม่ได้เก่ง
ทำอาหารเนี่ยเออไม่ไม่ได้ว่าแบบไม่มี
เออ
อ่า
เสน่ห์นะ
ครับ
มันก็มีเสน่ห์แต่ว่าพอดีคนทำอาหารแล้วแบบเออโอ๊ย
เอออาหารมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องทานทุกวันเป็นประจำอย่างเงี้ยแล้วถ้ามันได้ทำคุณทำให้เราเป็นพิเศษมันจะยิ่งแบบ
โอเคอะ ใช่ ใช่แล้วเป็นเมนูที่แบบไม่มีที่อื่นอ่ะเป็นเมนูสำหรับเราคนเดียวอย่างเงี้ย
เอ อ
แล้วใครล้างจานอ่ะ
พิเศษ เราล้างให้ก็ได้
ไม่เออไม่ล้างไม่ล้างนี่ไม่ล้างจาน
อ่านี่ไงเห็นป่ะ
ไม่แมนเลยอ่ะ
<laughs> แม่บ้านไงแม่บ้าน
โอ้โห
แม่บ้านล้างแม่บ้านล้าง
ถามคำถามที่พี่อ๋อมถามแขกที่มารายการ Love Tarong ตลอดบ้างดีกว่า Love is สำหรับพี่อ๋อมแล้วความ
เออ
โอ้โห
รักคืออะไร
<laughs> มาโดนถามเอง
นั่นโดนเข้ากับตัว
โดนข้างกับตัว
เออ Love is เหรอคะสำหรับพี่อ๋อมก็จริงๆแล้วมันก็คือความเข้าใจมันเป็นพื้นฐานอยู่แล้วแหละนะ
ครับ
อือหือ
มันคือความร่วมทุกข์ร่วมสุขมากกว่า ก็คือ มีทั้งทุกข์และสุขเราก็จะเห็นเขาอยู่ข้างๆไม่ใช่ว่าแบบเวลาเราสุขอย่างเดียวแล้วแบบว่าเราถึงจะเห็นเขาไม่ใช่
อือหือ
ความทุกข์มันก็ต้องมาพร้อมกับความรักอ่ะเออมันก็มีที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์เหมือนกัน
อืม
อือหือ
ก็คือแบบว่า เหมือนกับว่าทุกอย่างรวมกันแล้วมันก็คือความสุขนั่นเองอะค่ะ
อืม
มันก็คือ love is everything มั้ง ทุกอย่างอะรวมๆแล้วอะ
อืม
ถามแก้วมั่ง อึ้งดิ
สมูทตี้
อึ้งเลยครับคุณผู้ชม
สมูทตี้
เป็นคนเย็นชาเหมือนสมูทตี้ปั่นของเธอนั่นแหละ
บ้า ไม่ได้เย็นชาเราก็โรแมนติกเหมือนกันนะ
ไหนเล่าซิ Love is คืออะไรของแก้ว
เราเหรอ
อืม
ก็คนที่แบบจะไม่ยุ่งวุ่นวายเรื่องชีวิตของเรา
นั่นไง
คือแบบอยู่ด้วยกัน
มีพูดผ่านใครหรือเปล่าคะผ่านใครป่ะคะ
เออ
อยู่ด้วยกันแบบไม่ต้องยุ่งกันมากอ่ะ
นี่ไง
แสดงว่าเป็นคนแบบ
นี่ไง
independent เนาะแบบมีโลกส่วนตัวป่ะ
เออ
ใช่ใช่ใช่แต่ผมเข้าใจนะเข้าใจอารมณ์ผมมาอยู่ระหว่างกลาง
คะ เออ
อ
อืม
บางมุมผมก็เหมือนแก้วแต่บางมุมก็เหมือนพี่อ๋อมแหละ
ืม
อ
เนื้อืมันก็ต้องนิดนึง
ม ก็นิดนึงแต่ว่าคือ
ใช่
อืม
ความรักก็คือความที่เราเข้าใจตัวตนของคนคนนี้
ครับ
ไม่ใช่ว่าให้เขามาเปลี่ยนเพราะเรา
อืม
เคยเราเคยรู้สึก
อืมอืม
ใช่ใช่
อย่างนั้นไง
อืม
ใช่
เราเคยรู้สึกว่า
อืม อืมอันนี้เห็นด้วย
<laughs> เหมือนแบบว่า
ห้ามเปลี่ยนห้ามเปลี่ยน
<laughs> ห้ามเปลี่ยนก็คือ
อืม
เราชอบเขาที่เขาเป็นเขาไม่ใช่เราชอบเขาที่เขาเป็นในแบบที่เราต้องการให้เราให้เขาเป็นแบบเราไม่ใช่
อืม อืม
เออแล้วถ้าเกิดว่าใครอยู่ตรงนี้ได้เหมือนกับว่าเข้าใจในตัวตนของกันและกันได้เนี่ยมันก็จะ
อืม
ค่ะ
ไปด้วยกันได้ตลอดรอดฝั่งอะค่ะ
อืม
สุดท้ายฝากพี่อ๋อมฝากรายการ Love Strong นิดนึงนะคะ แล้วก็อวยพร True Insight ในการก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบสอง
ครับ
อุ้ยเห็นไหมก้าวเข้าสู่ปีที่สิบสองตามมาติดๆเลยนะคะ
นี่ นี
เอ้า
่
แหมแซวกันไปเอาฝากนิดนึงฝากนิดนึง
อ่า ก็ สำหรับแฟนๆรายการ Love Along นะคะก็ Love Along นี่ก็อยู่คู่
ครับ
True Insight นะคะก็มานมนานแล้วก็ต้องขอขอบคุณ
ครับ
True ด้วยนะคะแล้วก็ยังไงก็อย่าลืมติดตาม Love Along แล้วก็รอดูนะว่าจะมีแขกรับเชิญพิเศษท่านไหนที่คุณผู้ชมชื่นชอบมารายการเราบ้างแล้วก็มีเมนูอะไรแบบเออเมนูอะไรเด็ด
ครับ
มานำเสนอบ้างนะคะรับรองเลยว่าสนุกแน่นอนค่ะ อื
ครับผม
ม
เอาละครับ และนั่นก็คือทุกๆ รสชาติอาหาร แล้วก็ทุกๆ รสชาติรูปแบบของความรักนะครับ ที่พิธีกรและโปรดิวเซอร์สาวสวยคนนี้นำเสนออยู่ตลอดในรายการ Love to Wrong ยังไงก็ติดตามกันได้นะครับ ทางช่อง True Insight วันนี้รายการ True Insider Weekend ก็หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้แล้วเนาะต้องขอบคุณแขกรับเชิญมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบพระคุณมากนะครับที่ให้เกีย
ขอบคุณพี่อ๋อมค่ะ
ะ
รติมารายการเรา แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ